各位观众朋友们大家好สวัสดีครับพบกับอยู่กับจีนนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับในตอนที่เจ็ดนะครับเราสอนภาษาจีนมาระดับหนึ่งละนะฮะสำหรับคนที่อยากจะเรียนเริ่มต้นนะฮะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วล่ะก็เลยอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะฮะสำหรับคนที่ไปอยู่เมืองจีนนะครับว่าไปเจออะไรมาบ้างนะครับ สำหรับตอนที่ผมนะฮะก่อนที่จะสมัครทุนเนี่ย ก็อยากจะ เลือกมหาวิทยาลัยหนึ่งนะฮะที่ ให้คนไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับ ภาษา ไปเรียนนะฮะผมก็เลยเลือกมหาวิทยาลัยที่ มีสาขาที่ผมอยาก จะเรียนเปิดสอนอยู่หลังจากนั้น ก็เลือก ที่จะยื่นเข้าไปครับโดยที่ตอนยื่นนั้นน่ะผลสอบภาษาไม่มีครับภาษาอังกฤษก็ไม่มีภาษาจีนก็ไม่มีนะครับแล้วก็ดันไปเลือกสมัครหลักสูตรภาษาอังกฤษนะฮะแต่สุดท้ายเหนือสิ่งอื่นใด ที่ทุนเขาให้มาเขา โยกผมไปเป็นหลักสูตรภาษาจีนเพราะว่ามหาวิทยาลัยที่ผมเรียนอยู่อ่ะจะเรียนปนกับนักเรียนคนจีนนะครับเรียนไปด้วยกันเพราะว่าคนต่างชาติอ่ะจะน้อยมากนะฮะโดยเฉพาะสาขา ธรณีวิทยาในด้านวิทยาศาสตร์อย่างผมอะเวลาเรียนที่นั่นก็จะเรียนเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยแล้วถามว่าฟังรู้เรื่องไหมเอาจริงๆนะอันนี้บอกตามตามตรงเลยแหละว่า ก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องครับนะเพราะว่ามันเป็นศัพท์เทคนิคและก็เป็นศัพท์เฉพาะซึ่งจะต้องไป เรียนเสริมที่เมืองจีนนะครับก่อนที่จะเรียนเสริมเนี่ยเขาก็จะปูพื้นฐานให้เราก่อนนะสำหรับคนที่หลักสูตรภาษาจีนอ่ะเขาก็จะมีปรับภาษาให้เป็นเวลาสองเทอมด้วยกันนะครับเอาประมาณว่าคุณสามารถสอบผ่าน เอส เอส เค สี่ ได้นะครับแต่บางมหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจารย์ใจดีครับอัดหนักให้เลยครับสามารถสอบผ่าน เอส เอส เค ห้า ได้นะครับคือสามารถคือพูดคุยฟังซีรีส์จีนพูดคุยเพื่อนคนจีนได้อย่างสบายเลยล่ะนั่นแหละนะฮะอันนี้คือปีแรกที่ผมผ่านไปหลังจากนั้นเนี่ยพอขึ้นปีที่สองเนี่ยก็จะเป็น step ของการเรียนร่วมกับคนจีนแล้วล่ะ เป็นวิชาทั่วไปแหละครับวิชาสามัญวิชาที่เราจะต้องไปเก็บหน่วยอ่ะก็เข้าไปนั่งเรียนกับคนจีนแล้วคนจีนก็จะไม่รู้ว่าเราอ่ะเป็นคนต่างชาติเราเป็นคนไทยนะจน เลิกคลาสเราจะต้องมีใบใบหนึ่งนะฮะของมอผมเนี่ยเรียกว่าใบทิ้งเคอตันก็คือใบให้อาจารย์ไปเซ็นชื่อว่าเราอ่ะได้เข้าไปเรียนนะก็ไปให้อาจารย์อาจารย์ก็โอ้โหคุณเป็นคนต่างชาติเหรอ <laughs> นี่แหละครับตอนตอนเลิกคาบนะฮะอาจารย์ถึงรู้ว่าผมไม่ใช่คนจีนนะฮะเราก็ไปเรียนรวมกับเขานะครับแต่ว่าคนต่างชาติอ่ะก็จะมีสิทธิพิเศษในการเรียนนะฮะก็คือสามารถขอส่งรายงานเป็นภาษาอังกฤษได้นะฮะจริงๆอ่ะเราสามารถส่งเป็นภาษาจีนได้นะ แต่ว่าเนื่องด้วยว่าศัพท์เฉพาะไงเราไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ เอส เอส เค หนึ่งถึงสี่ถึงห้าเนี่ยมันไม่ได้มีคำศัพท์เฉพาะนะฮะมันไม่ได้มีบอกว่าการเอ็กซเรย์ภาษาจีนว่าอะไรการส่องกล้องจุลทรรศน์ ธาตุแร่ธาตุต่างๆคำศัพท์วิทยาศาสตร์ต่างๆภาษาจีนมันว่ายังไงมันไม่มีครับดังนั้นผมก็จะต้องขออาจารย์นะฮะให้ส่งรายงานเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าเวลาเรียนก็เรียนเป็นภาษาจีนแล้ว การเรียนที่นั่นอ่ะมันก็จะมีวิชาที่เราต้องไปสอบกับวิชาที่ไม่ต้องสอบวิชาที่ไม่ต้องสอบเนี่ยก็คือวิชาที่เราเรียนจบปุ๊บเราทำรายงานส่งอาจารย์ซึ่งผมก็จะเลือกเรียนวิชาที่ไม่ต้องสอบครับเพราะว่าตราบใดที่คุณเข้าไปสอบร่วมกับคนจีนคะแนนคุณดิ่งอย่างนี้เลยครับคำถามทุกอย่างเป็นภาษาจีนหมดเลยไม่ได้ครับคือถ้าเป็นเพื่อนๆที่ไปเรียนสายด้านด้านเอกภาษานะก็คือไม่ต้องห่วงอ่ะเพราะว่าเพื่อนๆได้ภาษาอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าในตัวผมเองอ่ะ ภาษาจีนก็ไม่ได้ไปเริ่มต้นจากที่เมืองจีนนะฮะอันนี้คือเป็นเป็นทริคหนึ่งที่ทำให้คนที่ไปอยู่จีนเนี่ยเอาตัวรอดได้ในการเรียนมหาวิทยาลัยที่จีนนะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่าทุกครั้งเนี่ยที่เราส่งรายงานเนี่ยเราก็จะต้องตามด้วย อย่างมหาวิทยาลัยที่ผมอยู่เนี่ยระบบของนักศึกษาต่างชาติกับจีนก็จะไม่เหมือนกันอีกนะฮะก็จะต้อง follow ระบบของนักศึกษาต่างชาติที่อยู่ที่นั่นนะครับก็ทำอย่างเงี้ยครับแล้วสุดท้ายก็คือเก็บหน่วยกิตครบนะฮะ จริงๆแล้วคนต่างชาติที่ไปอยู่ที่เมืองจีนอ่ะค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะเพราะว่าคนจีนอ่ะเขาจะคิดว่าคนต่างชาติเก่ง <laughs> จริงๆเขาคิดว่าคนต่างชาติอ่ะภาษาอังกฤษเก่งมากเขาสู้ไม่ได้เลยจริงๆเราภาษาอังกฤษเราก็งูงูปลาปลาครับไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะแต่เราก็อาศัยครับความที่เขาไม่รู้นี่แหละ present อะไรเป็นภาษาอังกฤษไปนะฮะ แล้วสมมุติว่าถ้าน้องๆไปเรียนที่นั่นเริ่มตั้งแต่ป.ตรีเลยนะน้องๆที่จะต้องเจอก็คือถ้าคนที่ไม่ได้ภาษาจีนเขาก็จะส่งไปปรับ พื้นฐานนะครับแต่ว่าถ้าใครได้ภาษาจีนมีผลสอบ เอส เอส เค สี่ เป็นต้นไปแล้วน้องก็จะ เรียนเลยครับไม่ต้องไปปรับพื้นฐานนะครับแต่ใครหวังว่า เราภาษาจีนไม่แน่นแต่ดันว่าตอนสมัครอะได้แนบผลสอบ เอส เอส เค ไปนะฮะแล้วก็ผ่านด้วยผ่านระดับสี่ไปแล้วน้องๆก็ไม่สามารถไปไปปรับภาษาที่นั่นใหม่แล้วตอนนี้วิชาที่คิดว่าเป็นวิชา ที่หลายๆคนอ่ะให้ความสำคัญแล้วคนจีนมักจะให้คนต่างชาติ โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยเข้าไปเรียนก็คือวิชาที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายครับ การเศรษฐกิจ การขนส่ง การท่องเที่ยว เพราะว่าคนจีนอ่ะมาท่องเที่ยวที่บ้านเราอ่ะเยอะมากๆแล้วที่สำคัญเรื่องเศรษฐกิจนี่แบบแบบเหินเฟืองฟู่อ่ะแบบโคตรอุดมสมบูรณ์อ่ะ คนจีนมาบ้านเราโหแต่ละปีถือว่าเยอะนะครับ ดังนั้นเวลาเขาให้ทุนอ่ะเขาก็จะเลือกมองทางด้านนี้ก่อนนะครับ แต่ก็ต้องดูสัดส่วนนะครับว่าในมหาวิทยาลัยแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยมีโควต้าให้กับประเทศนั้นกี่คนกี่คน อันนี้ก็แยกเป็นตามสัดส่วนครับ อย่างที่มอผมก็พวกที่เกี่ยวกับการค้าขายเศรษฐกิจเนี่ยก็จะได้เยอะเป็นพิเศษ สำหรับเรื่องของการใช้ชีวิตที่นั่นนะฮะก็ถือว่า ไม่ค่อยมีปัญหานะในมุมมองของผมนะ เพราะว่าเราไปอยู่ที่นั่นอะอย่างน้อยคือเขาจะจับนักศึกษาต่างชาติแยกออกจากนักศึกษาจีนนะครับ ใครที่เคยไปดูรีวิวว่าหอพักของที่จีนเนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นห้องหนึ่งเนี่ยพักกันหกคนแปดคนนะครับ อันนั้นก็คือเป็นใน เรื่องของนักศึกษาจีน แต่ว่านักศึกษาต่างชาติอ่ะค่อนข้างที่จะดีครับ ค่อนข้างที่จะบริการ service ดีมากเลย เพราะว่า คนต่างชาติเนี่ยเขาจะต้อง กันออกมาก่อนละ เพราะว่าในเรื่องของวัฒนธรรมเชื้อชาติสัญชาติ การใช้ชีวิตมันไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าอยากรู้ว่า หอพักที่จีนเป็นแบบไหนผมก็ได้ทำรีวิวไว้แล้วนะฮะก็เข้าไปดูได้นะครับ ในเรื่องของอาหารการกินในช่วงแรกๆอาจจะต้องปรับตัวหน่อยเพราะว่าแต่ละที่แต่ละเมืองอาหารจะไม่เหมือนกัน สมมุติว่าถ้าน้องๆได้ไปเรียนที่ที่จีนตอนเหนือนะฮะอย่างเช่นปักกิ่งฮาร์บินอะไรประมาณนี้น้องๆก็จะต้องชิมกับรสชาติที่ค่อนข้างที่จะจืดๆนะฮะแต่ว่าถ้าไปเรียนแถวฉงชิ่งเฉิงตู อู่ฮั่นอะไรประมาณนี้ อาหารก็จะค่อนข้างที่จะมีรสชาติจัดจ้านนะฮะอันนี้ก็คือในเรื่องของอาหารเรื่องของทุนที่เขาให้ไปถ้าเมืองผมนะบอกว่าพอแต่ว่าถ้าน้องๆอ่ะไปอยู่เมืองหลวงไปอยู่ปักกิ่ง ไปอยู่เซี่ยงไฮ้ อาจจะไม่พอนะฮะอาจจะต้องประหยัดประหยัดหน่อยนะครับถ้าเป็นปอโทก็จะได้อยู่ด้วยกันเดือนละ สามพัน หยวนถ้าเป็นปอเอกก็จะอยู่จะได้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย หยวนซึ่งจะแตกต่างกันไปนะครับก็ตามเลเวลเนาะ ไปอยู่ที่นั่นค่ากินค่าอะไรเนี่ยก็อยู่กับขึ้นอยู่กับท้องที่ขึ้นอยู่กับค่าครองชีพนะครับ อย่างที่ ผมอยู่ที่เมืองอู่ฮั่นนะฮะ อาหารการกินก็ไม่ค่อยแตกต่างจากประเทศไทยเท่าไหร่มากนักมื้อหนึ่งเนี่ยก็จะราคากรุงเทพประมาณนั้นนะครับพอมีตังเก็บไว้ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับมาในช่วงปิดเทอมนะฮะก็สะดวกสบายนะฮะอ๋อโอเคครับราคาก็พอใช้ได้การปรับตัวอื่นๆเนี่ย ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหามากนักยกเว้นว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะครับถ้า ใครที่กลัวหนาวนะฮะก็แนะนำว่าเออให้มาเรียนจีนตอนใต้ลงไปนะครับอืมถ้าใครที่ขี้ร้อนนะก็จีนตั้งแต่ตอนกลางขึ้นไป อันนี้ก็แล้วแต่ที่น้องๆที่จะเลือกสรรมหาลัยตามอุณหภูมิตามภูมิภาคนะครับ แล้วในเรื่องสุดท้ายเนี่ยที่ผมมักจะได้ยินน้องๆแต่ละคนถามมาว่าเมื่อเราเรียนจบที่จีน เราสามารถ ไปทำอะไรต่อได้บ้าง พอใกล้จะจบเนี่ยมันจะมี job fair ก็คืองานที่หลายๆคนเนี่ยมารับสมัครงานนะครับ เขาก็จะแบ่งเป็นรับสมัครคนจีนนะ รับสมัครต่างชาตินะ หรือว่าบางที่เนี่ยรับสมัครทั้งจีนทั้งต่างชาติ เราก็ไปนำเสนอ แฟ้มผลงานของเราให้กับบริษัทต่างๆนะครับ อันนี้คือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเวลาเราเรียนจบที่จีนนะฮะ เราสามารถสมัครทำงานที่จีนได้ และอีกตัวเลือกหนึ่งก็คือบริษัทจีนที่มาเปิดที่บ้านเราที่เมืองไทยก็สามารถไปสมัครได้ และอย่างต่อมาก็คือคนที่ไปเรียนด้านสายภาษาด้านเฉพาะด้านนะฮะ ก็สามารถมาเป็นครูมาเป็นอาจารย์ ปัจจุบันเนี่ยคือ คนที่ไปเรียนที่จีนอ่ะกลับมาทำงานที่บ้านเราอ่ะก็เยอะทำงานที่เมืองจีนน่ะก็เยอะไปแต่งงานที่นู่นอีกก็เยอะนะฮะ แต่สุดท้ายก็อยู่ที่ความสามารถของเราแล้วแหละว่าเวลาเราไปอยู่ที่จีนอ่ะเราสร้างสรรค์ผลงานไว้มากเท่าไหร่มีกิจกรรมไหมมีผลการเรียนที่ดีไหมอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความตั้งใจของน้องๆนะครับและในคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะครับสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะไปเรียนจีนดีไหมน้องๆลองเปิดมุมมองซิลองเปิดโลกทัศน์ซิว่าถ้าเราได้ก้าวผ่าน comfort zone ที่เนี่ยแล้วไปสู่โลกภายนอกที่เมืองจีนเมืองที่ยิ่งใหญ่เมืองที่มีเทคโนโลยีอันล้ำสมัยแล้วก็มีคนที่เยอะแยะมากมายน้องๆจะ ได้เห็นอะไรมากกว่านี้แน่นอนและพี่เชื่อว่าน้องๆจะได้ประสบการณ์อันล้ำค่าแน่นอนเมื่อไปเรียนที่เมืองจีนครับก็ฝากไว้เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับใครที่สนใจนะครับหรือว่าอยากรู้เรื่องราวอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสำหรับอยู่กับจีน อี พี หน้า อี พี ที่แปดครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย再见。